ถ้าคุณเป็นคนฉลาด คุณจะไม่ใช้แค่หัวใจในความสัมพันธ์ คุณจะใช้สมองด้วย ความรักไม่ใช่เรื่องของอารมณ์เพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของการเลือกคนให้ถูก เพราะคนที่ไม่เหมาะสม ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน เขาก็สามารถทำลายหัวใจของคุณได้ง่ายดาย ฉลาดไม่ใช่แค่รู้ว่าใครดี แต่ฉลาดต้องรู้ว่าใครที่ไม่ควรเดินเข้าไปหา ในบางครั้ง คนที่คุณดึงเข้ามาในชีวิต อาจดูเหมือนเขามาเพราะความรัก แต่จริงๆ แล้วเขามาเพื่อทำลายความมั่นใจของคุณ มาหลอกใช้พลังงานและเวลาของคุณ โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว คนฉลาดจะไม่มองแค่ช่วงเวลาหวานชื่น แต่เขาจะมองเห็นสัญญาณเล็กๆ ที่บอกว่าอีกฝ่ายกำลังซ่อนอะไรไว้ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่แค่ทำให้คุณรู้สึกดี แต่ต้องทำให้คุณเติบโต หากคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ทำให้คุณกลายเป็นคนที่แย่ลง ทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ทำให้คุณต้องปรับตัวจนแทบไม่เหลือความเป็นตัวตน นั่นไม่ใช่ความรักที่แท้จริง คนฉลาดจะเข้าใจว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การยอมทน มันไม่ใช่การให้อภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับคนที่ไม่เคยพยายามเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่การอยู่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ แต่เป็นการอยู่เพื่อรักษาความสงบในใจของตัวเอง คนฉลาดจะเลือกเดินออกมา แม้หัวใจยังรู้สึก เพราะเขารู้ว่าความรู้สึกไม่ควรมีอำนาจเหนือเหตุผล คุณไม่ต้องเป็นคนเข้มแข็งที่สุด แต่คุณควรเป็นคนที่รักตัวเองมากพอ ที่จะไม่ปล่อยให้ใครทำลายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรักไม่ใช่สนามรบ ไม่ใช่บทพิสูจน์ว่าใครอดทนเก่งกว่าใคร หากคุณต้องเปลี่ยนตัวเองจนหมด เพื่อให้ใครสักคนอยู่ คุณอาจต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณกำลังรักษาไว้ คือความรัก หรือแค่ความกลัวที่จะอยู่คนเดียว และถ้าคุณเป็นคนฉลาด คุณจะไม่เลือกทน กับสิ่งที่ควรปล่อย คนฉลาดจะไม่ปล่อยให้ความเหงา บังคับให้เขายอมรับคนที่ไม่เห็นค่า เขาจะไม่ใช้ความสัมพันธ์ เป็นเครื่องมือหลอกตัวเองว่าเขาไม่เดียวดาย เพราะเขารู้ว่า ความเหงาชั่วคราว ยังดีกว่าความทุกข์แบบถาวร คนฉลาดจะไม่วิ่งไล่ตามใคร ที่ไม่เคยมองเห็นความพยายามของเขาเลย เขาจะไม่อ้อนวอนขอความรัก จากคนที่ไม่เคยตั้งใจให้มันมาแต่แรก และเขาจะไม่เสียเวลา กับคำว่าเผื่อเขาจะเปลี่ยน เพราะเขารู้ว่า คนที่ไม่อยากเปลี่ยน ต่อให้คุณให้ทั้งชีวิต เขาก็จะยังคงเป็นเหมือนเดิม บางคนเข้ามา เพื่อสอนบทเรียน ไม่ใช่เพื่ออยู่กับคุณตลอดไป คนฉลาดจะเรียนรู้ ไม่ใช่จมอยู่กับความผิดหวัง เขาจะถามตัวเองว่า สิ่งที่เจอมันคือความรัก หรือแค่ความคุ้นเคย คือการเข้าใจ หรือแค่การทน คือการมีอยู่ของกันและกัน หรือแค่ความกลัวที่จะเสียไป เขาจะไม่ใช้ความทรงจำดีๆ มาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองทนอยู่กับความจริงที่เจ็บปวด เขารู้ว่า อดีตที่สวยงาม ไม่สามารถซ่อมอนาคตที่พังได้เสมอไป และเขาจะไม่รอใคร ในวันที่ตัวเองไม่เหลืออะไร เขาเลือกที่จะรักตัวเอง มากพอที่จะเดินออกมาจากสิ่งที่ทำร้าย แม้จะยังรัก แต่เขารู้ว่า รักที่แท้จริง ไม่ควรทำให้เจ็บซ้ำซาก คนฉลาดจะไม่หลอกตัวเอง ว่าเขายังโอเค ในวันที่หัวใจพังเกินจะซ่อม เขาจะไม่ยิ้มเพื่อให้ดูเข้มแข็ง ในขณะที่ข้างในกำลังร้องให้เสียงดัง เขาจะเผชิญกับความเจ็บปวด ยอมรับมัน และเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านมันด้วยตัวเอง เขารู้ว่าการยอมรับความจริง แม้มันจะเจ็บ ยังดีกว่าการอยู่ในฝันที่หลอกลวง เพราะความฝันแบบนั้นไม่เคยพาใครไปถึงความสุขจริงๆ คนฉลาดจะไม่มองความรักเป็นรางวัลสำหรับความดี เพราะเขารู้ว่า บางครั้งคนดีก็ไม่ได้รับความรักตอบกลับ และบางครั้งคนที่ไม่เห็นค่า กลับเป็นคนที่ได้หัวใจของใครไปอย่างง่ายดาย แต่เขาไม่เสียใจ เขาแค่เลือกถอย ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเขารู้ว่า หัวใจเขามีคุณค่าเกินกว่าจะฝากไว้กับใครที่ไม่เห็นมัน เขาจะไม่ตั้งคำถามว่าทำไมเขาไม่ดีพอ แต่จะถามว่าทำไมเขาถึงให้ใครบางคน มีอำนาจมากพอ ที่จะมาทำให้เขารู้สึกไม่ดีพอ คนฉลาดไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนเก่งในความรักเสมอไป แต่เขาเก่งพอที่จะไม่รักใครมากกว่าตัวเอง เขาเลือกความสงบมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีแต่คำว่าอดทน เขาเลือกความจริง มากกว่าคำหวานที่เต็มไปด้วยเงื่อนไข เขาเลือกเดินออกมา ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะเขาเริ่มรักตัวเองมากขึ้น คนฉลาดไม่กลัวความโดดเดี่ยว เขากลัวมากกว่าที่จะต้องอยู่กับใคร แล้วรู้สึกว่าว่างเปล่าทุกครั้งที่หันไปมอง เขาไม่ต้องการใครสักคนแค่เพื่อลบคำว่าโสด แต่เขาต้องการใครสักคน ที่สามารถทำให้เขารู้สึกว่า การมีใครคนหนึ่งอยู่ในชีวิต คือความโชคดีไม่ใช่ภาระ เขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ต้องคอยพิสูจน์ ว่าตัวเองดีพอแค่ไหน เพื่อแลกกับความรักเพียงเล็กน้อยจากอีกฝ่าย เขาเชื่อว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การแข่งขันว่าใครพยายามมากกว่า แต่คือการร่วมมือ ระหว่างคนสองคนที่เข้าใจซึ่งกันและกัน คนฉลาดจะไม่ปล่อยให้ใครมาสั่งให้เขาเปลี่ยน จนเขาไม่เหลือจิตวิญญาณเดิม เขาจะไม่ยอมสูญเสียตัวตน เพียงเพื่อให้ใครบางคนยอมอยู่ เขาเชื่อว่า ถ้าต้องเปลี่ยนตัวเองทั้งหมด เพื่อให้ความรักเดินต่อไปได้ นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการต่อรอง คนฉลาดจะไม่ต่อรองความสุขของตัวเอง เพื่อแลกกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีอนาคต เขาเข้าใจว่า บางคนเข้ามาในชีวิต เพื่อให้เขาเรียนรู้ว่า รักตัวเองยังไง ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ และในความเงียบ เขากลับพบความสงบ ในความโดดเดี่ยว เขากลับได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดเจนขึ้น เขาไม่ได้อยากได้คนที่ดีที่สุดในโลก แค่ต้องการคนที่จริงใจที่สุดสำหรับเขา ถ้ารักต้องเหนื่อยขนาดนั้น เขายอมอยู่คนเดียวดีกว่า คนฉลาดจะไม่ตกหลุมพรางคำว่าเขาก็มีมุมดีๆนะ เพราะเขารู้ว่า มุมดีไม่ควรถูกใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อกลบพฤติกรรมแย่ที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขารู้ว่าไม่มีใครดีพร้อม แต่ความรักที่แท้ต้องไม่ทำร้าย เขาไม่เอาความผูกพัน มาหลอกตัวเองว่าเรียกว่ารัก เขาไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ ที่เขาต้องกลายเป็นนักแสดง ยิ้มในวันที่ไม่ไหว แกล้งทำเป็นโอเคในวันที่แหลกละเอียด เขาจะไม่ใช้คำว่าเพื่อครอบครัว มาปิดปากหัวใจตัวเอง ที่กำลังร้องไห้อยู่ทุกคืน เขาไม่ยอมให้ภาพลักษณ์ภายนอก แลกกับความเจ็บลึกที่ไม่มีใครเห็น คนฉลาดจะเงียบเมื่อถึงเวลา ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่เปลืองคำกับคนที่ไม่ฟัง เขาไม่อธิบายอะไรให้คนที่เข้าใจผิด และไม่สนใจจะเข้าใจ เพราะเขารู้ว่า ความรักไม่ควรต้องใช้เหตุผลอธิบายทุกอย่าง มันควรรู้สึกได้ตั้งแต่ต้น เขาจะไม่รั้ง ในวันที่อีกฝ่ายหมดใจ เขาจะไม่ต่อสู้ ในสนามที่เหลือเขาคนเดียว เขาเชื่อว่า ความรักไม่ใช่เรื่องของการอดทนฝ่ายเดียว แต่มันคือการเติบโตไปด้วยกัน แบบไม่ต้องฝืน และเมื่อเขารู้ว่ามันไม่ใช่ เขาจะไม่เสียเวลาอ้อนวอน เขาไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ เขากลัวแค่การยึดติดกับสิ่งที่ไม่ควรถือไว้ตั้งแต่แรก คนฉลาดจะไม่ใช้อดีตเป็นขังตัวเองไว้ในปัจจุบัน เขาเคยรัก เขาเคยพลาด แต่เขาไม่ยอมยืนอยู่ที่เดิม เขารู้ว่า บทเรียนที่ดีที่สุดไม่ใช่บทที่จำ แต่คือบทที่เปลี่ยน เขาเปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นสติ เขาเปลี่ยนน้ำตา ให้กลายเป็นสายตาที่มองอะไรชัดขึ้น เขาไม่โทษใคร แม้จะเคยถูกทิ้งไว้กลางความผิดหวัง เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า บางคนเข้ามาเพื่อให้รัก แต่บางคนก็เข้ามา เพื่อให้จำ และเมื่อเขาเดินผ่านมาได้ เขาจะไม่กลับไปไขประตูบานเก่า ที่เคยปิดเสียงหัวใจเขามาแล้วครั้งหนึ่ง เขาจะไม่เสียเวลาตอบแชทเดิมๆ จากคนที่เคยหายไปตอนที่เขาต้องการใครสักคนจริงๆ เขาจะไม่รับคำขอโทษ ที่ตามมาหลังความเงียบยาวนาน ที่เต็มไปด้วยการเพิกเฉย คนฉลาดไม่ได้ไร้หัวใจ แต่เขารู้ว่า หัวใจของเขาไม่ใช่สิ่งที่ควรโยนให้ใครเล่นซ้ำ เขาจะไม่ตกหลุมคำว่าคิดถึง จากคนที่ไม่เคยทำให้เขารู้สึกว่ามีค่าในวันที่ยังอยู่ เขารู้ว่าการให้อภัยคือสิ่งที่ควรทำ แต่การกลับไปเจ็บอีก คือสิ่งที่ไม่จำเป็น เขาไม่ลืมว่าเคยรัก แต่เขาเลือกจำว่าเคยเจ็บเพราะใคร และเขาไม่ยอมให้ใคร ได้สิทธิ์ในการทำร้ายหัวใจเขาเป็นครั้งที่สอง คนฉลาดจะไม่ให้ใครมาวัดคุณค่าของเขา จากความรักที่เขามอบให้ เขารู้ว่า ความรักไม่ควรกลายเป็นเหตุผล ให้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองทุกวัน เขาไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ แต่เขาไม่เคยใช้ความรักเป็นเครื่องต่อรอง เขาให้เต็มที่ โดยไม่หวังว่าจะต้องได้กลับมาเท่ากัน แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่เห็น เขาก็จะไม่ยอมอยู่ในที่ที่ทำให้เขารู้สึกด้อยค่า เขาไม่พยายามเปลี่ยนใคร ที่ไม่อยากเปลี่ยนเพื่อเขา เขาจะไม่ยื้อคนที่อยากไป และจะไม่วิ่งตามคนที่เดินห่างออกไปทุกวัน เขาเลือกอยู่ในความสัมพันธ์ ที่ไม่ต้องสวมหน้ากากเข้าหากัน ไม่ต้องกลัวว่าวันพรุ่งนี้จะมีใครหายไป เพราะเขารู้ว่า ความรักไม่ควรทำให้คนที่รักกัน รู้สึกไม่ปลอดภัยในหัวใจของกันและกัน คนฉลาดจะฟังเสียงในใจตัวเอง มากกว่าเสียงรอบข้าง เขาจะไม่เลือกใคร เพียงเพราะทุกคนบอกว่าคนนั้นดูเหมาะสม เขาเลือกคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ต้องพยายามมาก แต่ก็ยังเป็นที่รักอยู่เสมอ เขาเข้าใจว่า ความสงบในความสัมพันธ์ มีค่ามากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว เขาไม่ต้องการใครสักคน ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเพียงชั่วครู่ แต่เขาต้องการใครสักคน ที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แม้ในวันที่โลกเงียบงัน เขาไม่ได้มองหาความรักที่ยิ่งใหญ่ เขามองหาความรักที่มั่นคง ไม่ใช่ความรักที่พูดทุกวันว่ารักนะ แต่คือความรักที่แสดงออก แม้ในวันที่ไม่พูดเลยสักคำ คนฉลาดจะไม่ปล่อยให้ความรัก กลายเป็นสิ่งที่กัดกินตัวเองทีละนิด เขาไม่โรแมนติกกับการเจ็บซ้ำ เขาไม่มองความเสียสละเกินขีด ว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ เขารู้ว่า ถ้ารักแล้วต้องร้องให้บ่อยกว่ารอยยิ้ม นั่นไม่ใช่รัก แต่มันคือการหลงผิด เขาไม่ยอมให้ตัวเองต้องขอความรัก เหมือนเป็นสิ่งที่ต้องแลก ต้องขอ ต้องรอ ต้องแย่ง เขาเข้าใจว่า ความรักที่แท้จริง จะไม่มีวันทำให้เขารู้สึกว่า เขาไร้ค่ากับใคร เขาจะไม่ให้ใคร เข้ามาเป็นทุกอย่าง จนลืมไปว่าตัวเองก็คือคนสำคัญเช่นกัน เขาไม่เรียกร้องเวลา จากคนที่ไม่เคยว่างแม้แต่จะฟัง เขาไม่ขอความสนใจ จากคนที่สนใจทุกอย่าง ยกเว้นเขา และเขาจะไม่พยายามให้ใครมาเห็นค่า เพราะเขารู้ว่าค่าของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาใคร เขารักด้วยความเต็มใจ แต่เมื่อเขาเลือกจะเดินออกมา เขาก็เดินด้วยศักดิ์ศรี เขาไม่ต้องให้ใครเห็นด้วย กับการตัดสินใจของเขา เพราะเขารู้ดีว่าความสงบที่ตามมา มีค่ากว่าความรักที่เต็มไปด้วยคำถาม เขาจะไม่เสียเวลาคิดถึงคนที่จากไป ในเมื่อเขาเองก็ยังอยู่ตรงนี้ และมีค่าพอสำหรับใครบางคนที่ดีกว่าเสมอ คนฉลาดจะไม่เปลี่ยนตัวเอง ให้กลายเป็นคนที่อีกฝ่ายอยากให้เป็น เขาจะไม่ยอมให้ความคาดหวังของคนอื่น มาปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาไม่ต้องการความรักที่ต้องแลกด้วยความฝืนใจ เขาไม่ต้องการสายตาที่มองมา แต่ไม่เคยเข้าใจลึกถึงข้างใน เขารู้ว่า ความรักที่ดี ไม่ใช่แค่รักในสิ่งที่เห็น แต่ต้องยอมรับในสิ่งที่เป็น คนฉลาดจะไม่ตกหลุมความสัมพันธ์ที่ว่างเปล่า เพียงเพราะมันดูดีในสายตาคนภายนอก เขาเลือกจะอยู่กับความจริง แม้ความจริงนั้นจะทำให้เขาต้องอยู่คนเดียว เขาไม่ยอมเดินตามความสัมพันธ์ที่ไม่มีหัวใจ เพียงเพื่อให้ชีวิตดูเหมือนสมบูรณ์ เขาเลือกที่จะไม่แต่งเติมเรื่องราว เพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยบนพื้นฐานที่เปราะบาง เพราะเขารู้ว่า ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการจับมือแน่น แต่เกิดจากใจที่มั่นคงในกันและกัน เขาไม่ต้องการคนที่อยู่เพราะความกลัว เขาต้องการคนที่อยู่เพราะรัก อยู่เพราะอยากอยู่ ไม่ใช่อยู่เพราะไม่มีทางไป และเมื่อวันหนึ่งเขารู้ว่า การอยู่ของอีกฝ่าย ไม่ได้สร้างความหมายใด ๆ ให้กับหัวใจเขาอีกต่อไป เขาก็จะไม่ลังเลที่จะถอย คนฉลาดไม่ได้กลัวการเสียใคร เขากลัวแค่การเสียตัวตน ไปกับใครที่ไม่เห็นคุณค่าของมันเลย คนฉลาดจะไม่ใช้ความรักเป็นข้ออ้างในการล้มเหลวของตัวเอง เขาจะไม่บอกว่าเพราะรัก เขาจึงยอมทุกอย่าง แม้สิ่งนั้นจะทำลายเขาช้าๆ เขาเข้าใจว่า ความรักไม่ใช่เหตุผลให้ใครมาทำร้ายจิตใจ แล้วเรียกมันว่าธรรมดา เขาไม่เชื่อว่าความสัมพันธ์ต้องมีดราม่าเพื่อพิสูจน์ว่ารักกันจริง เขาเลือกความเรียบง่าย ที่เต็มไปด้วยความสบายใจ เขาไม่ต้องการรักที่หวือหวา แต่กลวงเปล่า เขาต้องการรักที่นิ่ง แต่แน่น เขาจะไม่เอาความสัมพันธ์ที่ไม่มีราก มาเสี่ยงปลูกในดินของหัวใจ เขารู้ว่า ความรักที่เติบโตได้จริง ต้องมีทั้งแสง น้ำ และความจริงใจ เขาจะไม่อยู่กับใคร ที่ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยกับการมีอยู่ เขาไม่ต้องการเป็นตัวเลือก เขาต้องการเป็นความตั้งใจของใครสักคน คนฉลาดจะไม่เสียเวลาสร้างบ้านในใจของคนที่ไม่เคยเปิดประตูต้อนรับ เขาจะไม่ตะโกนขอความรัก จากคนที่ปิดหูเงียบ เขารู้ว่า ความสัมพันธ์ไม่ควรเป็นสนามประลอง ที่ใครแพ้ต้องสูญเสียคุณค่าในตัวเอง และเขาก็จะไม่เอาความอดทน ไปฝากไว้กับคนที่ไม่เคยเห็นว่าเขาพยายามมากแค่ไหน เขาอาจเคยรัก เคยเจ็บ เคยล้ม แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ ในการรักตัวเองให้เป็น คนฉลาดจะไม่ยึดติดกับคำว่าเคยรักกัน จนลืมไปว่า ตอนนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาไม่เสียดายช่วงเวลาดีๆ แต่เขาจะไม่เอามันมาเป็นโซ่ล่ามตัวเองไว้กับอดีต เขาเข้าใจว่า ความผูกพันไม่ควรกลายเป็นกรงขังชีวิต เขาจะไม่ปล่อยให้ความทรงจำกลายเป็นอุปสรรคของการเริ่มต้นใหม่ เขารู้ว่า บางคนไม่ควรอยู่ในชีวิตตลอดไป แค่เคยอยู่ก็เพียงพอ เขาจะไม่หลอกตัวเองว่า คนคนเดิมจะกลับมาในรูปแบบใหม่ เขาเชื่อในการให้อภัย แต่ไม่เชื่อในการย้อนกลับไปเจ็บซ้ำ เขาเลือกจะเดินหน้า แม้ข้างทางจะว่างเปล่า แต่หัวใจจะค่อยๆเต็มอีกครั้ง ด้วยสิ่งที่คู่ควร คนฉลาดจะไม่รอคนที่ไม่แน่ใจ และจะไม่ยื้อคนที่หมดใจไปนานแล้ว เขาไม่ฝากความสุขไว้ในมือใครอีก เพราะเขาเริ่มเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครสักคน แต่มันเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเอง เขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนรักเก่า ของใครอีกแล้ว เขาไม่ถามว่า เขาดีไม่พอ หรืออีกคนดีกว่า เขาแค่บอกตัวเองว่า เขาเพียงไม่ใช่คำตอบของใครบางคน แต่นั่นไม่ทำให้เขามีค่าน้อยลงเลยแม้แต่นิด คนฉลาดจะไม่รักจนลืมหายใจ เขาจะรักในแบบที่ยังเหลือที่ว่างให้ตัวเองได้เติบโต และหากวันหนึ่ง ใครสักคนจะเข้ามาในชีวิตเขาอีกครั้ง เขาจะไม่ถามว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่จะมองว่า อยู่แล้วดีขึ้น หรือเปล่า คนฉลาดจะไม่รีบวิ่งเข้าสู่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เพื่อกลบแผลเก่าที่ยังไม่สมาน เขาจะไม่ใช้ใครสักคน เป็นยาชาชั่วคราว เพียงเพื่อลืมใครอีกคน เขารู้ว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้น่ากลัวเท่าการอยู่กับใคร แล้วรู้สึกว่างเปล่ามากกว่าเดิม เขาไม่กลัวความเงียบ เขากลัวแค่การต้องแกล้งยิ้ม ในวันที่หัวใจแทบไม่เหลือแรงจะเต้น เขาจะใช้ช่วงเวลาที่เจ็บ เป็นการทบทวน ไม่ใช่การเร่งรีบ เขาจะเยียวยาตัวเอง ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยใครสักคนที่มาเร็วแล้วก็หายไปอีกครั้ง คนฉลาดจะไม่ใช่แค่รักตัวเอง แต่เขาจะเคารพหัวใจของตัวเองมากพอ ที่จะไม่ส่งมันทิ้งให้ใครที่ไม่รู้จะดูแลมันยังไง เขารู้ว่า หัวใจไม่ใช่สิ่งที่ควรใช้ซ้ำ ในทุกครั้งที่ยังไม่ทันซ่อม เขารู้ว่า ความรักจะสวยงามที่สุด เมื่อมันเกิดขึ้นจากความพร้อม ไม่ใช่จากความเหงา เขาจะเดินไปอย่างเงียบๆ ในวันที่ยังไม่มีใครเดินข้าง แต่เขาจะไม่หยุดเดิน เพียงเพราะยังไม่เจอใครที่เข้าใจ เพราะเขารู้ว่าการเดินไปกับตัวเอง ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ บางที มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่ทำให้เขาได้พบกับคนสำคัญที่สุดในชีวิต คือตัวเขาเอง คนฉลาดจะไม่รู้สึกผิด ที่วันหนึ่งเขาเลือกจะหยุดรัก เขาจะไม่รู้สึกแย่ ที่เขาเลือกตัวเองก่อน เขาไม่จำเป็นต้องอธิบาย ว่าทำไมถึงไม่ยื้อ เพราะเขารู้ว่า ความสัมพันธ์ที่ต้องยื้อ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ควรอยู่ เขาไม่ฝืนอีกแล้ว ไม่ทนอีกแล้ว และไม่ทำร้ายตัวเองอีกต่อไป เขาเคยอ่อนแอ เคยร้องไห้จนหลับไป เคยวางความฝันไว้ในมือของใครอีกคน แต่ตอนนี้เขาตื่นแล้ว เขาเลือกจะกลับมาอยู่กับความจริง ที่อาจไม่หวาน แต่ก็ไม่ทำร้าย เขาไม่ต้องการใครมาเติมเต็ม เพราะเขารู้ว่า ความรักที่ดีที่สุด คือการเต็มอยู่แล้วแล้วแค่แบ่งปัน เขาไม่ตามหาใครมาซ่อม เพราะเขาคือคนเดียวที่ต้องเยียวยาตัวเอง เขาเดินต่อไป ด้วยใจที่อาจจะยังมีรอยร้าว แต่มันคือรอยร้าวที่แข็งแรงขึ้น เพราะมันผ่านแสงแดดผ่านฝนผ่านความจริงมาแล้ว และเขาไม่กลัวอีกต่อไป ว่าจะเหลือแค่ตัวคนเดียว เพราะเขาไม่ได้เหลือแค่ตัว เขาเหลือตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด คนฉลาดจะไม่รีบร้อนเอาชนะความเจ็บปวด เขาไม่ได้พยายามทำเหมือนไม่รู้สึก ไม่ได้แกล้งหัวเราะเพื่อซ่อนน้ำตา เขาแค่เงียบ เพื่อฟังเสียงภายใน ให้ตัวเองได้พัก ให้หัวใจได้หายใจอีกครั้ง เขาไม่รีบรักใหม่ เพียงเพราะกลัวไม่มีใครรัก เขารู้ว่า คนที่มองเห็นค่าจริงๆ ไม่เคยมาช้าเกินไป เขาไม่สร้างภาพให้ใครเสียดาย เขาแค่ค่อยๆใช้ชีวิต ในแบบที่ไม่มีใครมาทำร้ายได้อีก เขาอาจไม่ใช่คนเข้มแข็งที่สุด แต่เขาเข้มแข็งพอ ที่จะยืนบนพื้นดินที่มั่นคง แม้ไม่มีมือใครมาคอยประคองอีกแล้ว เขาไม่รอข้อความที่ไม่มีวันส่งมา เขาไม่ย้อนกลับไปดูรูปเดิมซ้ำๆ เขาไม่เฝ้ารอคำอธิบายจากคนที่เลือกจะเงียบตั้งแต่ต้น เขาเรียนรู้ว่า บางคำตอบ คือความเงียบ และบางการจากลา คือบทเรียนที่ดีที่สุด เขาเริ่มหายใจได้อีกครั้ง แม้ไม่มีใครคอยถามว่าเหนื่อยไหม เขาเริ่มยิ้มได้ แม้ไม่มีคนคอยส่งรอยยิ้มกลับมา เขาเริ่มรักตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมากอดปลอบ และเขารู้ว่า ไม่มีอะไรต้องรีบอีกแล้ว เพราะเส้นทางที่เขาเดิน อาจจะเงียบ แต่มันพาเขาไปสู่ที่ที่เขารู้สึกปลอดภัยที่สุด คือตรงที่เขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ตรงที่เขากลับมาเป็นตัวเอง